ไปติดตามโครงการทหารพันธุ์ดีกันต่อครับ ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิรินะครับ ตรวจเยี่ยมการดำเนินการโครงการทหารพันธุ์ดีในพื้นที่จังหวัด KhonKaen ครับ นายประวิทย์บุญมี ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริและคณะ ติดตามผลการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีของกรมทหารราบที่ 8 กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 8 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 ค่ายศรีหราชเดโชชัย อำเภอเมืองจังหวัด KhonKaen พร้อมรับชมการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วย โดยมีพันเอกวรวุฒิสำราญ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 พร้อมด้วยพันโทยุทธพลบิดร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 และพันโทวรเทพฟ้าสาร ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 8 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 และเจ้าหน้าที่โครงการทหารพันธุ์ดี กรมทหารราบที่ 8 ร่วมให้การต้อนรับ
โอกาสนี้ผู้อำนวยการศูนย์ได้ให้คำแนะนำในการดำเนินงานค่ะ แนะนำหลักในการปฏิบัติ การขยายผลต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ให้เจ้าหน้าที่โครงการได้นำไปแก้ไขและปฏิบัติให้เกิดความถูกต้องสมบูรณ์นะคะ เป็นแนวทางให้ประชาชนที่มีความสนใจนำไปสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการแบ่งพื้นที่ในการทำแปลงเกษตร ให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถปลูกพืชผักปลอดภัยได้อย่างเพียงพอ เพื่อให้มีความมั่นคงทางอาหารต่อไปค่ะ